สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปูม้าที่ใครหลาย ๆ คนรู้จักกันดีเนี่ยแหละค่ะ และอาจจะเป็นอาหารทะเลจานโปรดของใครหลาย ๆ คนด้วยซ้ำนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าปูม้าที่เรารับประทานอยู่นี้โตไม่ทันค่ะ แล้วก็อาจจะมีจำนวนปริมาณที่ไม่มากเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคค่ะ เพราะว่าชาวประมงหรือเกษตรกรนะคะ ขาดความรู้ในการเลี้ยงแล้วก็จับนำไปขายค่ะ แล้วก็ยังขาดการปลูกฝังให้เกิดการอนุรักษ์นำปูม้ากลับคืนสู่ทะเลเพื่อเป็นการฟื้นฟูค่ะ และนอกจากนี้นะคะ สัตว์น้ำเศรษฐกิจนอกจากปูม้าแล้ว ยังมีปลาการ์ตูน หอยชักตีน แล้วก็ปลิงทะเลค่ะ ที่ยังมีมูลค่าสูงหายากนะคะ ถ้าหากว่าใครมีความรู้สักหน่อย เลี้ยงเป็นอาชีพนะคะ ก็ถือได้ว่าจะเป็นการสร้างรายได้อย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ สถานีวิจัยประมงศรีราชา คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่มุ่งเน้นทางด้านวิชาการ บริการวิชาการทางการประมงค่ะ และถือว่ามีศักยภาพมากนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรม CSR ต่างๆ ด้วยค่ะ
ครับสถานีวิจัยประมงศรีราชาแล้วก็มีภารกิจหลักๆ 3 งานด้วยกันนะครับ ก็คืองานวิจัย งานสนับสนุนการเรียนการสอน และก็งานบริการวิชาการครับผม โดยที่งานวิจัยก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องสมุทรศาสตร์และสิ่งแวดล้อม งานเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ชายฝั่งเศรษฐกิจนะครับต่างๆที่สำคัญ ส่วนในงานบริการวิชาการก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการสร้างรายได้ งานอบรมเทคโนโลยี ต่างๆ ให้แก่เกษตรกรและผู้สนใจทั่วไปนะครับ ส่วนสนับสนุนการเรียนการสอนก็สนับสนุนพวกอาจารย์ นักวิจัย นักวิชาการ แล้วก็นิสิตนักศึกษาที่จะมาทำงานวิจัย แล้วก็ปัญหาพิเศษที่สถานีครับผม ก็คืองานเราเนี่ยจะมี 2 ส่วนนะครับ ก็คืองานบนฝั่งเนี่ยพื้นที่เรามีประมาณ 2 ไร่กว่าๆนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเศรษฐกิจนะครับก็จะมีปูม้า ปลาการ์ตูน มีปลิงทะเล แล้วก็หอยชักตีนนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่เราจะผลักดันเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพของเกษตรกรนะครับ ส่วนงานในทะเลเราก็จะเป็นแปลงวิจัยในทะเลก็จะมีการเลี้ยงหอย มีกระชังปลา แล้วก็ งานเรือสำรวจวิจัยเกษตรศาสตร์หนึ่งครับผม ก็มันเป็นกิจกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีการเหมือนกับว่า สัตว์น้ำพวกนี้มันมีแนวทางที่แบบใช้ประโยชน์มากจนมันโตไม่ทันในธรรมชาตินะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับ CSR ซึ่งเราในโชคดีเราอยู่ใกล้ๆกับพวกนิคมอุตสาหกรรมต่างๆครับแล้วก็เป็นแนวทางของ EEC ครับ ก็จะมีพวก นิคมอุตสาหกรรมต่างๆ หรือบริษัทเอกชนต่างๆเนี่ยมาทำกิจกรรม CSR ก็จะมาปรึกษาเราว่า ควรจะปล่อยสัตว์น้ำชนิดไหนใช่ไหมครับ เราก็เลือกสัตว์น้ำที่มันเป็นประโยชน์ แล้วก็ เป็นอาหารสำคัญของคนทั่วไปครับ ก็เลยเลือกเป็นปูม้าแล้วก็หอยชักตีนครับผม ก็เนื่องจากว่ามีการประชาสัมพันธ์บอกต่อทั่วไปทางเว็บไซต์ต่างๆครับก็จะเหมือนกับว่าเขาก็มีความสนใจว่าอยากได้สัตว์น้ำเศรษฐกิจ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาจะนิยมปล่อยกุ้งนะครับแล้วก็เราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยแหล่งบริเวณอ่าวศรีราชาเนี่ยเป็นแหล่งปูม้าที่สำคัญนะครับ เราก็เลยแนะนำว่า ยกสัตว์น้ำเศรษฐกิจคือเป็นปูม้าเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยปูม้าเนี่ย ถูกใช้ประโยชน์ตั้งแต่ตัวเล็กที่ยังไม่ถึงตัวเต็มวัยครับมาทำเป็นปูทอดปูชุบแป้งทอดนะครับหรือมาใส่ในส้มตำอะไรเงี้ยซึ่งแนวโน้มเนี่ยมันจะโตไม่ทันเป็นปูใหญ่ หรือว่าบางทีเนี่ยเกษตรกรหรือชาวประมงเนี่ยจับปูไข่นอกกระดองได้เนี่ย ก็เอาไปใช้ประโยชน์แล้วซึ่งจริงๆแล้วในปูหนึ่งตัวเนี่ยมันอาจจะได้ไข่ออกมาเนี่ยออกมาเป็นแสนหรือเป็นล้านตัวด้วยซ้ำถ้าปล่อยไปในธรรมชาติใช่ไหมครับแล้วก็เลยมีแนวคิดว่า เอาปูไข่นอกกระดองเนี่ยมาเพาะเป็น ลูกปูวัยอ่อนแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเป็นกิจกรรม CSR ที่เป็นประโยชน์ปัจจุบันเนี่ยมันมีโครงการเกี่ยวกับธนาคารปูม้าแพร่หลายในจังหวัดชลบุรีแล้วก็ระยองที่ภาคตะวันออกนะครับจริงๆทั่วประเทศนะครับแต่ว่า ในส่วนเราที่เคยรับผิดชอบเนี่ยอยู่ในช่วงของจังหวัดชลบุรีและก็ระยอง ปัจจุบันก็จะมีการบอกต่อเกี่ยวกับธนาคารปูม้าว่าสถานีวิจัยประมงศรีราชาเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับศูนย์เรียนรู้ธนาคารปูม้าก็จะมีคนมาดูงานแล้วก็ ไปจัดกิจกรรมบอกต่อเรื่อยๆว่า อันนี้มันเป็นประโยชน์ต่อชุมชนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นนะครับรวมทั้งบริษัทเอกชนก็ตอบโจทย์คือได้ปล่อยปูม้าที่ตรงเป้าหมายความต้องการของชุมชนครับผม